สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็มาแบ่งปันกันนะครับสำหรับนะครับในส่วนของการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับผมก็จะมีการเลือกตั้งเนี่ยล่วงหน้าครับวันที่ เจ็ด พฤษภาแล้วก็วันเลือกตั้งปกติเนี่ยนะครับวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับวันนี้เนี่ยนะครับผมทางช่องก็ได้รวบรวมนะว่านโยบายของแต่ละพรรคที่มีการประกาศไว้เนี่ยนะครับผมนะมีอย่างไรนะครับเพื่อจะได้ให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองมาเห็นนะครับแล้วก็ลองเปรียบเทียบศึกษาข้อมูลนะครับก่อนตัดสินใจว่านะครับวันที่ เจ็ด ก็ดีหรือ สิบสี่ พฤษภาคมก็ดีเนี่ยนะครับในลักษณะของการที่ท่านจะได้สองใบนะครับวันนั้นสองใบนี้ท่านจะได้รับบัตรนะครับนะไปเพื่อกานะครับผมที่คูหานะทำการเลือกตั้งวันนี้ก็เลยรวบรวมนะครับมาให้ท่านเนี่ยได้เห็นว่าแต่ละพรรคเนี่ยมีการประกาศไว้อย่างไรนะครับผมนะก็จะได้เห็นภาพนะมีการเปรียบเทียบมากขึ้นนะครับสำหรับในเรื่องของปฏิทินการเลือกตั้งนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมถ้าเราดูเนี่ยนะครับผมก็จะมีในเรื่องของเกี่ยวกับวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะนะครับอันนี้เป็นวันเลือกตั้งหรือว่าวันลงคะแนนนะครับเลือกตั้งล่วงหน้านะครับซึ่งก็ใครที่ไม่ว่าจะเป็นอยู่ต่างจังหวัดก็ดีนะครับผมก็สามารถที่จะดำเนินการนะครับผมนะลงทะเบียนให้แล้วเสร็จนะครับซึ่งในเรื่องของการลงทะเบียนเนี่ยนะครับถ้าเราดูก็เปิดตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาถึงวันที่ เก้า เมษายนให้ท่านได้ไปลงทะเบียนนะครับเพื่อจะแจ้งประสงค์สำหรับในเรื่องของการเลือกตั้งล่วงหน้านะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรทราบนะครับแล้วก็ถ้าใครอยู่ในจังหวัดนั้นๆนะครับวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ยก็เป็นวันเลือกตั้งปกติเลยนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นะครับมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันครับตามที่บอกไปนะครับผมนะวันที่ เจ็ด ก็ดีหรือวันที่ สิบสี่ นะครับผมที่มีการเลือกตั้งปกติครับก็จะมีการเลือกตั้งเวลาตั้งแต่ แปดโมงเช้าไปจนถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ น.นะครับก็รับบัตรเลือกตั้งสองใบ เข้าคูหากากบาทเนี่ยนะครับผมแบ่งเป็นนะครับแบบแบ่งเขตนะครับผมเลือกคนที่รักนะครับแล้วก็แบบบัญชีเลือกพรรคที่ชอบนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสองใบที่ท่านเข้าคูหากาในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่มีการเลือกตั้งล่วงหน้าหรือนะครับในเรื่องของการเลือกตั้งปกติวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมสิ่งที่นำไปในวันที่ เจ็ด หรือวันที่ สิบสี่ นะครับผมก็นำบัตรประชาชนของท่านไปนะใครที่ลงทะเบียนนะครับผมนะในการเลือกตั้งล่วงหน้านะครับก็จะต้องแสดงข้อมูลนิดนึงนะครับว่าท่านลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มาเน้นย้ำแล้วก็แบ่งปันกันเพราะว่าในการเลือกตั้งนะครับผมเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิทธิคนไทยที่จะต้องให้ความสำคัญนะครับวันนี้เลยรวบรวมนะครับในส่วนของนโยบายของแต่ละพรรคนะครับว่ามีนโยบายอย่างไรนะครับผมอาจจะไม่ได้ครบทุกพรรคนะครับแต่เชื่อว่าก็เป็นทางเลือกให้กับทุกท่านเนี่ยนะครับได้เห็นนะว่ามีนโยบายอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับสำหรับในเรื่องของพรรคนะครับซึ่งก็จะมีหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับผมการจับนะฮะเบอร์พรรคเลือกตั้งปี สอง พันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมถ้าเราดูพรรคใหญ่ๆนะก็จะมีพรรคภูมิใจไทยเบอร์เจ็ดนะครับพรรคประชาธิปัตย์เบอร์ยี่สิบหกนะครับพรรคพลังประชารัฐสามสิบเจ็ดนะครับพรรคร่วมไทยสร้างชาติยี่สิบสองพรรคเพื่อไทยยี่สิบเก้าพรรคก้าวไกลสามสิบเอ็ดนะครับพรรคชาติไทยพัฒนาสิบแปดนะพรรคไทยภักดียี่สิบเอ็ดพรรคธรรมใหม่ยี่สิบเจ็ดพรรคไทยช่างไทยสามสิบสองนะครับพรรคเสรีร่วมไทยยี่สิบห้าและนะครับพรรคชาติพัฒนากล้ายี่สิบสี่นะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่นำมานะครับให้ท่านได้ลองดูนะครับว่าพรรคใหญ่ๆนะสำหรับในเรื่องของการจับฉลากเบอร์นะเป็นพรรคไหนอย่างไรนะครับผมนะก็นี่เป็นสิ่งที่นะครับทุกท่านควรรับทราบนะครับให้รู้นะเวลาเราไปปุ๊บเนี่ยพรรคไหนเบอร์ไหนนะครับผมนะวันนี้อย่างที่บอกไปว่านอกเหนือจากในเรื่องของเบอร์ที่ท่านรู้จักแล้วเนี่ยนะครับก็จะมาดูในเรื่องของนโยบายนะว่าแต่ละพรรคที่รวบรวมมาวันนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งอาจจะไม่ได้ครบหมดนะครับผมแต่ก็เป็นนะครับสิ่งที่ท่านควรรับทราบนะครับว่าแต่ละพรรคมีนโยบายอย่างไรนะครับผมในเรื่องของการที่ต้องทำความเข้าใจนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับสำหรับในเรื่องของนโยบายนะครับขออนุญาตเริ่มจากพรรคเพื่อไทยนะเขาก็จะมีสรุปนโยบายของพรรคเพื่อไทยก็คือครับมีอะไรบ้างนะครับเขาก็จะมีเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำนะครับหกร้อยบาทนะอันนี้เป็นเงินเดือนปริญญาตรีเริ่มต้นนะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทใช้เทคโนโลยีช่วยการเกษตรนะรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับสามล้านล้านบาทต่อปีนะครับผมนะใช้ระบบนะครับอันนี้เป็นแบบบล็อกเชนนะครับลดการคอร์รัปชันนะนะครับทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนะครับผมปราบปรามยาเสพติดเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วยนะครับวางระบบป้องกันภัยไซเบอร์นะครับจัดทำนะครับกรรมสิทธิ์ที่ดินนะฮะถูกต้องและก็เป็นธรรมนะครับหนึ่งนักเรียนหนึ่งแท็บเล็ตหนึ่งครูหนึ่งแท็บเล็ตนะครับเพิ่มงบอาหารกลางวันด้วยนะครับผลักดันนะครับซอฟต์พาวเวอร์ทุกมิติวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกฟรีนะครับแล้วก็บัตรประชาชนนะรักษานะครับได้ทั่วไทยนะครับมีรถไฟฟ้ากทมนะครับยี่สิบบาทตลอดสายนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของคนไทยที่มีน้ำดื่มนะครับน้ำใช้ตลอดปีอ่ะนี่ก็เป็นในส่วนของการสรุปนะครับคร่าวๆของพรรคเพื่อไทยนะครับมาดูพรรคก้าวไกลนะครับผมก็จะมีในเรื่องของการปิดสวิตช์สามปอนะครับยกเลิกการเกณฑ์ทหารนะครับ หยุดสวยรีดไถเลิกตั๋วเส้นสายนะครับรัฐโปร่งใส เอ ไอ จับโกงคนแฉได้เงินนะฮะเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัดนะครับคืนที่ดินสิบล้านไร่นะครับเปลี่ยนสปก.นะครับนายทุนเป็นโฉนดให้เกษตรกรนะครับขึ้นค่าแรงทุกปีนะครับเริ่มทันทีสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับหวยใบเสร็จซื้อของรายย่อยลุ้นเงินล้านนะครับสวัสดิการนะครับก็จะมีเด็กเล็ก หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนนะครับผู้สูงวัย สามพัน บาทต่อเดือน ลดค่าไฟทันที เจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วยนะครับ รถเมล์ไฟฟ้าทุกจังหวัดนะครับ น้ำประปาดื่มได้นะครับ สร้างงาน หนึ่งล้านตำแหน่งนะครับ หลักสูตรใหม่โรงเรียนปลอดภัยคืนเวลาสอนให้ครูนะครับกำหนดเพดานปล่อยก๊าซเรือนกระจก และอันสุดท้ายครับ ปักธงไทยในอุตสาหกรรมชีพนะครับ อ่านี่ก็เป็นในส่วนของสรุปนโยบายนะครับของพรรคก้าวไกลนะครับผมอ่ะก็สองพรรคไปแล้วก็ลองเทียบแล้วก็ลองดูรายละเอียดนะครับ ต่อมาครับมาดูในเรื่องของพรรคพลังประชารัฐนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีสานต่อนะครับบัตรประชารัฐเพิ่มเงินเป็น เจ็ดร้อย บาทนะครับ มอบสวัสดิการผู้สูงอายุนะครับ เกิน แปดสิบ ปีรับ ห้าพัน บาทนะ สวัสดิการประชารัฐนะครับจากครรภ์มารดานะครับ ผุดนโยบายแม่บุตรธิดาประชารัฐนะครับ ชูนโยบายนะครับน้ำมันประชาชนนะครับ แล้วก็มีนโยบายบริหารจัดการน้ำและที่ดินทำกินนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นในส่วนของนะครับเกี่ยวกับพลังประชารัฐนะบางส่วนนะครับ ต่อมาครับผมในเรื่องของนะครับนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์มีอะไรบ้าง ประกันรายได้ครับจากเงินส่วนต่างข้าวมันยางปาล์มข้าวโพด ชาวนารับ สามหมื่น บาทต่อครัวเรือนนะครับ อินเทอร์เน็ตฟรี หนึ่งล้านจุดนะครับ เรียนฟรีนะครับถึงปริญญาตรีสาขาที่ตลาดต้องการนะฮะ ธนาคารหมู่บ้านชุมชนนะครับแห่งละ สอง ล้านบาทนะครับ ฟรีนมโรงเรียน สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ บัตรประชาชนใบเดียวตรวจสุขภาพแล้วก็รักษาฟรี เอส เอ็ม อี ต้องมีแต้มต่อตั้งกองทุนครับ สามแสนล้านบาทนะครับ ชมรมผู้สูงอายุรับ สามหมื่น บาทนะครับ ภายใน สี่ ปีออกโฉนดที่ดิน หนึ่ง ล้านแปลงนะครับ ออกกรรมสิทธิ์ทำกินนะครับในที่ดินของรัฐ ประมงท้องถิ่นเนี่ยรับ หนึ่งแสน บาททุกปีนะครับ ปลดล็อกประมงพาณิชย์นะครับภายใต้ เอ ยู ยู นะครับ ปลดล็อกกบข กองทุนเลี้ยงชีพนะครับ ซื้อบ้านได้นะ แล้วก็ สาม ล้านบาทต่อยอดเกษตรแปลงใหม่นะครับ แล้วก็สุดท้ายในเรื่องของค่าตอบแทน อกม หนึ่งพัน บาทต่อเดือน อ่า นี่ก็เป็นในส่วนของนะครับนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ มาดูต่อนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ มีอะไรบ้าง เพิ่มสิทธิ์นะครับประสบการณ์ พลัส เป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับ ปรับเบี้ยผู้สูงอายุนะครับจากแบบขั้นบันไดเป็นให้เท่ากันทุกช่วงอายุ ลดภาษีนะครับให้ผู้ประกอบการนะครับที่จ้างผู้สูงวัยทำงานนะครับ ให้ทุนเรียนวิชาชีพอำเภอละ หนึ่งร้อย ทุน คนละครึ่งนะครับเที่ยวด้วยกันภาคสองนะครับ สร้างระบบแพทย์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เบิกส่วนประกันสังคม สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาใช้ก่อนได้นะครับ นำอาชีพอิสระเข้าสู่ระบบประกันสังคมนะครับ ตั้งกองทุนพยุงราคาสินค้าเกษตร เพิ่มเงินสนับสนุนต้นทุนปลูกข้าวนะครับ ปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐนะครับ แก้กฎหมายเกี่ยวกับที่ดินนะครับ แล้วก็ทำประเทศไทยให้มีคุณภาพนะฮะ นี่ก็เป็นในส่วนของนโยบายนะครับ รวมไทยสร้างชาตินะครับ ต่อมาครับผมนะเป็นในเรื่องของนะครับพรรคภูมิใจไทยมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีแรกครับ เพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยว หก ล้านล้านบาทนะครับสร้างงานดีนะครับ สิบ ล้านตำแหน่งนะครับกำจัด low season สร้างสมดุลการท่องเที่ยวนะครับสร้างเศรษฐกิจนะครับด้วยงานเทศกาลรักษาเมืองหลักพักฟื้นเมืองรองครับท่องเที่ยวสมัยใหม่ที่เป็นมิตรสิ่งแวดล้อมนะครับท่องเที่ยวแบบ low carbon พักหนี้สามปีหยุดต้นปลอดดอกเบี้ยไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับ เกษตรร่ำรวยรู้ราคาก่อนปลูกนะครับรับเงินก่อนขายนะฮะการตั้งศูนย์ฟอกไตฟรีศูนย์นะครับฉายรังสีมะเร็งฟรีนะครับฟรีหลังคาโซลาร์เซลล์นะครับและนะครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าผ่อนเดือนละหนึ่งร้อยบาทอ่านะครับผมก็เป็นนโยบายที่นะครับน่าสนใจของแต่ละพรรคเนอะที่รวบรวมมานะครับ มาดูต่อครับในเรื่องของนะครับรวมนโยบายของพรรคไทยสร้างไทยนะครับผมมีอะไรบ้างก็จะมีบำนาญประชาชนนะครับเดือนละ สามพัน บาทหวยบำเหน็จนะฮะเรียนฟรีจนจบปริญญาตรีไม่เป็นหนี้กยศนะครับ เติมน้ำมันให้อีสานประปาเพื่อการเกษตรนะครับสามสิบ บาทพลัสยกระดับรักษาทุกโรคนะครับสมรสเท่าเทียมครับยกเลิกเกณฑ์ทหารตัดลดงบซื้ออาวุธนะฮะ เกษตรกรกำหนดราคาขายได้นะครับรัฐธรรมนูญประชาชนนะฮะฉบับต้านรัฐประหารปราบยาเสพติดนะครับให้สิ้นซากนะครับแล้วก็บัตรเครดิตประชาชนลดภาระหนี้ครัวเรือนนะพักหนี้เสียให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับแล้วก็สุดท้ายนโยบายสร้างแต้มต่อเพื่อสร้างพลังเศรษฐกิจนะนะครับต่อมาครับผมเป็นพรรคนะครับชาติไทยพัฒนามีอะไรบ้างนะครับผมนะครับนโยบายก็จะมีรัฐธรรมนูญประชาชนนะครับบริหารโมเดลปี สี่สิบ เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับขายคาร์บอนเครดิตได้นะครับแจกพันธุ์ข้าวฟรีทั่วประเทศ หกสิบ ล้านไร่นะครับขยายเขตไฟฟ้าการเกษตรนะครับทั่วประเทศหน่วยละสองบาทนะครับระบบน้ำบาดาลทุกตำบลนะครับน้ำสะอาดทุกหมู่บ้านนะ งบลงทุนท้องถิ่นนะครับสิบล้านบาทนะครับปรับปรุงการเรียนการสอนพัฒนาทักษะวิชาชีพนะครับสุขภาพดีมีเงินคืน สามพัน บาทนะครับสร้างงานสร้างรายได้แก่ผู้สูงอายุนะครับเบี้ยคนพิการเดือนละ สามพัน บาทนะครับแล้วก็สุดท้ายระบบขนส่งมวลชนเข้าถึงเท่าเทียมนั่นเองอ่านะครับผมเป็นไงบ้างนะก็ดูนะครับในส่วนของแต่ละพรรคใหญ่ๆนะครับผมที่มาอัปเดตกันนะครับไปดูต่อนะนะครับอันนี้มาดูในเรื่องของพรรคนะครับชาติพัฒนากล้านะครับมีอะไรบ้างนะก็จะมีในเรื่องของหาเงินใหม่ให้ประเทศนะครับห้าล้านล้านบาทนะครับลดภาษีบุคคลครับเงินเดือน สี่หมื่น บาทแรกไม่เสียภาษีครับน้ำมันแก๊สไฟฟ้าถูกลงนะครับยกเลิกแบ็กลิสต์บูโรนะครับยกเลิกระบบแบ็กลิสต์นะครับราชการในมือถือครับ Group Tech นะปลอดคอร์รัปชันครับเกษตรกรสร้างชาติเพิ่มมูลค่าด้วยเทคโนโลยีนะครับ สร้างเด็กไทยสามภาษาครับทุนธุรกิจสร้างสรรค์สูงสุดรายละหนึ่งล้านไม่จำกัดวัยนะครับสูงวัยไฟแรงครับงานใหม่ ห้าแสน ตำแหน่งครับปรับปรุงบ้าน ห้าหมื่น บาทนะครับให้ผู้สูงวัยและก็ผู้พิการนะครับมอเตอร์เวย์ทั่วไทยสี่ทิศ สองพัน กิโลเมตรนะครับแล้วก็ท่องเที่ยวนำไทยเพิ่มนักท่องเที่ยวสองเท่าครับผมอ่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่นำมาอัปเดตกันในแต่ละพรรคนะครับผมที่รวบรวมนะครับมาให้ท่านเนี่ยนะครับได้ลองนะครับรับทราบข้อมูลนะครับว่านโยบายนะครับผมที่มีป้ายนะครับประกาศต่างๆก็ดีนะผมแล้วก็มีการนะครับผมนะได้จับในเรื่องของเบอร์ต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ่ะนี่ก็เป็นนะครับบทสรุปที่นำมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันนะครับสำหรับพรรคใหญ่ๆที่เกิดขึ้นนะครับผมก็ต้องขออภัยสำหรับในบางพรรคที่ไม่ได้นำนโยบายนะครับมาให้ท่านได้ดูนะครับผมก็เดี๋ยวพยายามรวบรวมข้อมูลแล้วก็มาแบ่งปันนะครับให้ทุกท่านนะได้ดูเป็นแนวทางแล้วก็ได้ศึกษานะครับดูว่าเอ๊ะนโยบายพรรคไหนนะครับผมที่ท่านลองนะครับทำความเข้าใจนะมันตรงกับสิ่งที่ท่านเนี่ยต้องการแล้วก็มันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับผมนะก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมนะที่จะต้องตัดสินใจสำหรับในเรื่องของการเลือกตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นล่วงหน้าวันที่เจ็ดพฤษภาคมก็ดีหรือนะครับวันเลือกตั้งวันที่สิบสี่พฤษภาคมก็แล้วแต่นะครับผมก็เป็นภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็ถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณมาอย่างสูงและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ